เห็นไหมใส่กล่องมา จริงๆมันเปิดได้นะลูกค้า นี่นะคะ จะเป็นเรือ Titanic เล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กมีสองขนาด มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะ นี่ ลูกกล่องเขาก็จะประมาณนี้เลยนะลูกค้า เป็นแบรนด์ Cubicfun แท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้มีขนาดเล็กจะเป็นกล่องสีเขียวนะคะ ขนาดกลางนะคะ จะเป็นกล่องสีน้ำเงิน กล่องนะคะ ก็จะซีลกล่องให้นะคะ อย่างดี แล้วก็ข้างหลังก็จะบอกรายละเอียดความเป็นมาของตัวเรือ Titanic นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวซีรีส์นี้นะคะ product ซีรีส์นี้ว่ามีอะไรให้สะสมบ้างนะคะ ถ้าเป็น Queen Anna ก็จะเป็นแบบนี้เลยเรือดำเลยนะคะ นี้ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีโปรโมชั่นอยู่ ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ สามารถที่จะกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครสามารถที่จะต่อเป็นเลเวลก็ได้นะคะ เราเพิ่งหัดต่อจิ๊กซอว์เนาะ ก็จะต่อเป็นเลเวลนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เป็นเรือขนาดเล็กก่อน แล้วก็ค่อยขนาดกลางนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่ กดสั่งซื้อได้แค่เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะ เฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหลังไลฟ์ไปไม่ได้ราคานี้นะ